สัมมาคารวะ มันเป็นขนบธรรมเนียมของคนไทยมาแต่โบราณ ที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน ดังเช่นคำที่ว่าไปลามาไหว้ หรือพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีความอาวุโส ก็ต้องมีสัมมาคารวะยกมือไหว้ จะด้วยการถูกอบรมสั่งสอนมา หรือจะด้วยการมีสามัญสำนึก ซึ่งพึงมีในเด็กๆทุกคน ต้องควรปฏิบัติ สำหรับเรื่องนี้ มีคนรู้จักกันนั้นมาเล่าให้ฟัง พี่ธนา เป็นนักศึกษาวิชาแพทย์ แกเรียนหมอเกี่ยวกับรักษาคน อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง สำหรับแกนั้น ที่เลือกเรียนหมอ ก็ไม่ใช่เพราะชอบหรือมีใจรักอะไร แต่ด้วยความอยากจะเอาใจพ่อแม่ ที่อยากให้เรียนในด้านนี้ ซึ่งมันตรงข้ามกับตัวแกโดยสิ้นเชิง โดยอุปนิสัยใจคอของพี่ธนา เป็นคนที่ออกจะห่ำหาม ไม่ค่อยมีสัมมาคารวะ นั่น ทำให้บ่อยครั้ง ที่แกมักจะถูกตำหนิติเตียนจากคนรอบข้างอยู่เสมอ ธนา แม่เลี้ยงแกสั่งสอนแกเนี่ยให้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะลูก แม่เขาพูดตัดพ้อ แม่ ผมพอใจก็ไหว้ขี้เกียจก็ปล่อยผ่านนะ เขาตอบแม่แบบกวนๆอย่างชนิดที่ขวางโลก เพราะนิสัยที่เป็นแบบนี้ ซึ่งมันขัดกับสายวิชาที่แกเรียน พี่ธนาจึงมักจะเป็นไม้เบื่อไม้เมา กับบรรดาอาจารย์ที่สอนอยู่ในคณะเป็นประจำ การเรียนวิชาแพทย์ แกต้องศึกษาในรายละเอียดต่างๆมากมายกว่าการเรียนวิชาอื่นโดยทั่วไป แต่ถึงแกจะเป็นคนที่มีนิสัยแบบนี้ก็ตาม แต่นั่นกลับมีเพื่อนๆที่มาคบค้าสมาคมกับพี่ธนาอยู่มากโข ด้วยเพราะข้อดีของแกคือความจริงใจ กล้าได้กล้าเสียและใจใหญ่มีน้ำใจกับเพื่อนๆ เพื่อนในกลุ่มยอมใจแกกันหมดทุกคน มาในช่วงหลังๆแกก็เริ่มเรียนหนักขึ้น ทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จนมาถึง ในช่วงวันที่ต้องเรียนภาคปฏิบัติ ในเช้าวันนั้น ซึ่งทางอาจารย์ ก็ได้เริ่มนำร่างของคนที่ตาย ซึ่งก่อนจะเสียชีวิตนั้น คนตายเหล่านี้จะทำเรื่องยกสรีระสังขารให้เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์นั่นก็คือ ให้เป็นวิทยาทานความรู้แก่บรรดานักศึกษาแพทย์ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า อาจารย์ใหญ่ นักศึกษาทุกคน ที่อาจารย์จะต้อง ให้ร่วมกัน ศึกษาสรีระของร่างอาจารย์ใหญ่นั้น ในวันแรกที่ต้องมา จะต้องนำพวงมาลัยมาด้วย เมื่อนำมาแล้วทุกคนก็จะต้องเตรียมขึ้นมาเพื่อจะเริ่มทำพิธีไหว้ขอขมาสรีระร่างอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ผู้สอนนั้น ก็ให้นักศึกษาทุกคน ได้ปฏิบัติตามอย่างที่บอก ซึ่งทุกคนนั้นก็ทำพิธีแบบนี้ กันมาทุกรุ่น สำหรับในรุ่นนี้ก็เช่นกัน ระหว่างนั้นทุกคนได้ไหว้กันหมด นำพวงมาลัยที่เตรียมมาขึ้นทำพิธี ยกเว้นพี่ธนา ที่แกคิดอะไรแผลงๆว่าทำไมต้องไหว้ มันก็แค่ซากศพที่ไม่มีชีวิตแล้วแค่นั้น อ้าวไอ้ธนาทำไมไม่ไหว้ เดี๋ยวก็เจอดีหรอก เพื่อนที่นั่งติดกันสะกิดบอก จะไหว้ทำไมวะ กับอีแค่สิ่งไม่มีชีวิตกูละเบื่อพวกมึงวะ แกบอกเพื่อนอย่างนั้น หลังจากผ่านพิธีขอขมาอาจารย์ใหญ่เสร็จแล้ว อาจารย์ผู้สอน ก็ให้ทุกคนเริ่มศึกษาสรีระร่างกายของมนุษย์ในเบื้องต้น เพื่อนๆทุกคนก็สังเกตเห็นพี่ธนานั้นทำเป็นล้อเล่นทีเล่นทีจริงกับร่างของอาจารย์ใหญ่ราวกับเป็นเรื่องสนุก อย่างชนิดที่ว่า ไม่น่าจะทำแบบนี้ ในเย็นนั้นหลังเลิกเรียนแล้ว แกเดินทางกลับถึงบ้าน พี่ธนานั้นกลับรู้สึกคล้ายจะเป็นไข้ เหมือนจะไม่ค่อยสบายจับไข้เอาแต่แกก็คิดว่าสงสัยอาจจะเรียนในห้องแอร์เกือบทั้งวัน พอออกมาโดนอากาศข้างนอก เลยเกิดอาการปรับอุณหภูมิไม่ทัน บวกกับวันนี้ เล่นทะลึ่งตึงตังมากไปหน่อยด้วยกระมัง พี่ธนากินยาแก้ไข้แล้วเอนตัวลงนอนที่นอน กำลังจะเคลิ้มเคลิ้มหลับ ก็รู้สึกเหมือนมีใครมาเดินวนเวียนรอบเตียง แต่ด้วยเพราะฤทธิ์ยาแก้ไข้ มันทำให้เขาลืมตาไม่ขึ้น แต่ปากก็พูดถามออกไปตลอดว่าใคร ใครกันมาเดินอยู่รอบเตียง ในเมื่อ พ่อกับแม่ก็ไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด แกอยู่บ้านเพียงลำพัง จนแกรู้สึกง่วงมากเพราะฤทธิ์ยาออกฤทธิ์ จึงพลอยหลับไป ในเช้าวันต่อมา พี่ธนาก็ไปเรียนตามปกติ แต่ก็ยังคงเรียนต่อในเรื่องของการผ่าตัดกับร่างอาจารย์ใหญ่ ซึ่งทั้งวันนี้ก็เช่นเดียวกับเมื่อวาน ในหัวพี่ธนาแกยังคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน แกเล่าให้เพื่อนฟัง แต่ละคน ก็ออกความคิดเห็นไม่เหมือนกัน บ้างก็ว่าพี่ธนาคิดไปเอง บางคนก็บอกว่าแกโดนผีอาจารย์ใหญ่เล่นงาน แต่บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะพิษไข้เลยทำให้แกมโนขึ้นมาก็เป็นได้ ระหว่างนั้น มีดผ่าตัดอยู่ในมือที่แกกำไว้แน่น สายตาแกก็จ้องมองมาที่ใบหน้าของร่างอาจารย์ใหญ่ ก็อีกแค่ไม่ซื้อพวงมาลัยมาไหว้แค่นี้ ถึงกลับไปหลอกเลยหรือไงเชอะ แกพูดพึมพำอยู่คนเดียว ฮัลโหล แม่ แม่จะกลับกับพ่อมากี่โมงเนี่ยจะได้รอกินข้าว พี่ธนาคุยโทรศัพท์กับแม่ เออนี่แกไม่ต้องรอแม่นะกว่าแม่กับพ่อจะกลับถึงกรุงเทพมันก็ดึกแล้วหาอะไรกินไปก่อนเลยนะลูก แม่แกพูดอย่างนั้น หลังจากกินข้าวจากร้านหน้าปากซอยบ้านแล้ว แกก็เดินเข้ามา หมาแถวนั้นก็เห่าหอนรับกันเป็นทอดๆนั่น ทำให้แกต้องรู้สึกงุนงง ที่ร้อยวันพันปีหมาแถวนี้กลับไม่เคยหอนรับกันอย่างเช่นนี้ ตลอดทาง ที่เดินกลับบ้าน ก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครเดินตามหลัง มาอยู่ตลอดแต่พี่ธนาก็ไม่ได้สนใจอะไร จนมาถึงบ้าน แกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว พี่ธนา ก็มานอนเล่นบนเตียง พลางก็เล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย จนสายตาเริ่มเบลอและรู้สึกง่วง เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว แต่ต้องมารู้สึกตัวตื่น เมื่อมีอะไรเย็นๆมาสัมผัสที่ใบหน้า แกลืมตาดูขึ้น สายตาก็เห็นร่างที่ผิวหนังแห้งติดกระดูกมีเส้นผมบางๆติดที่หนังหัว แต่ผมยาวจนมาระที่ใบหน้าของแก ร่างนั้น กำลังนั่งอยู่บนหัวเตียงแล้วก้มโน้มมาที่ใบหน้าของแก พี่ธนาตกใจกลัวสุดขีดจนเยี่ยวรดบนที่นอน แกร้องเสียงหลง มึง มึงคนจังไรไม่มีสัมมาคารวะ เสียงของหญิงชราที่เกรี้ยวกราดจากร่างนั้นจะเอาเรื่องแกให้ได้ ผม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 ขอโทษผมขอขมาผมจะไม่ร่วงเกินแล้วครับอย่าทำอะไรผมเลยนะครับ พี่ธนาหลับตาปีพร้อมทั้งยกมือไหว้แกกระโดดลงจากเตียงโดยอัตโนมัติ แกลงไปมอบหลบมุมอยู่ด้านในของห้อง ร่างที่มีเพียงหนังหุ้มกระดูกก็มาปรากฏตัวตรงที่แกนั่งหลบมุมตรงในห้องนั้น พี่ธนาร้องอย่างเสียสติ กลัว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 แล้วอย่าอย่า วินาทีนั้น ฝ่ามือที่เอื้อมมาจับลงบนบ่าของแก แตะเข้าอย่างจังยิ่งทำให้แกกรีดร้องโวยวายจนสิ้นเสียงธนาธนานี่แม่เองลูกเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นทำอะไร พี่ธนาลืมตาขึ้นมาก็เห็นแม่กับพ่ออยู่ในห้องนอนแล้วแกกอดแม่ไว้แน่นทั้งพ่อและแม่ต่างก็ช่วยกันปลอบ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกนั้นมันคืออะไรถึงทำให้เขานั้นเสียสติจนเป็นแบบนี้ รุ่งเช้า พี่ธนาเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟัง นี่ไง ไม่รู้จักสัมมาคารวะ แกละมันต้องโดนดีแบบนี้แหละ พ่อพี่ธนาว่าอย่างนั้น และพี่ธนาก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียนแพไปกราบขอขมาสิ่งที่ล่วงเกินกับร่างของอาจารย์ใหญ่ เพื่อให้ท่านนั้นได้ยกโทษกับสิ่งที่ล่วงเกินไป เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้พี่ธนาเปลี่ยนมาเป็นคนละคน เป็นคนที่อ่อนน้อมมีสัมมาคารวะกับผู้หลักผู้ใหญ่ และแกก็เรียนจบหมอมาได้สำเร็จจนมาเป็นหมอรักษาคนไข้ในโรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งจวบจนถึงทุกวันนี้